สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นลำโพงซับ สิบสอง นิ้วรุ่น หนึ่งสองแปด อาร์ สินค้าชิ้นนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง แบบจะมี หนึ่ง ดอกและ สอง ดอกลำโพงตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าเย็บหน้าดอกจะเป็นหน้านูนหน้าดอกสามารถกันน้ำได้จำนวนวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์กำลังขับ แปดร้อยถึงสองพัน วัตต์ค่าโอห์ม สองสี่แปด โอห์มความเร็ว แปดสิบแปด เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ สามร้อยสิบ มิลลิเมตรสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรส่วนขนาดของแม่เหล็กจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรหนา สี่สิบ มิลลิเมตรแม่เหล็กของเขาจะเป็น สอง ก้อนนะคะ ส่วนโครงปั้มนะคะจะเป็นแบบใหม่ชุบโครเมียมอย่างดีเลยค่ะเดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เบสหนักแน่นช่วยให้เนื้อเสียงกระชับพุ่งไกลไม่แตกผ้าใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ